สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวรถบัสชาวสามศูนย์ทุกคนครับผม วันนี้พามาเจอกับอู่รถบัสนทีทัวร์ครับ วันนี้มาบุกกันถึงอู่นะครับ นี่ครับเดี๋ยวพาชมรถแอร์ก่อน รถแอร์กำลังซ่อมอยู่ครับ กำลัง ซ่อมบำรุงอยู่นะครับ นี่นะครับรถแอร์ นี่นะครับ ช่วงยังไม่มีงานก็ซ่อมดูแลบำรุงกันไปครับ
ดีเว้ย นี่ไม่ได้พวกเยอะ โดนยำ
เรื่องเครื่องผมจะไม่ค่อยพูดนะ เพราะว่าส่วนตัวไม่ค่อยมีความรู้ เรื่องเครื่องสักเท่าไหร่ นี่ครับ ดูท้ายก่อน นี่ครับ ท้ายก็จะประมาณนี้ นี่สติ๊กเกอร์ข้างบนสวยมากครับ เด็กบางระจันทีมครับผม เดี๋ยวจะพาชมรอบๆก่อนนะครับ เพราะว่ายัง ดูได้ไม่เยอะมากครับ รถกำลังซ่อมบำรุงอยู่ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ
แม่งอยู่แม่งไม่กลัวแม่งเข้า พวกนั่นนั่นได้พวกใหญ่ๆใหญ่
นี่ครับ ติ๊กเกอร์ข้างบน
ผมเดี๋ยวเขาปิด เบรกยังไม่ได้ตั้ง
นี่ครับ นทีทัวร์
ปั๊มลมนี่ลมมีเปล่า หมดยังไม่รู้ จะไม่น่าหมดไอ้เหี้ย
นี่ครับมีลำโพง ติด ข้าง เดี๋ยวพาชมต่อครับ นี่ครับ มีลำโพง เกือบทั้งคันนะครับคันนี้ ลำโพงเกือบทั้งคันครับ เอาใจลูกค้าสายบันเทิงแน่นอนครับ
เออนั่นแหละล้าง เนี่ยเนี่ย
นี่ครับ เดี๋ยววันนี้จะพาชมรถแอร์นะครับ ให้มันจบในคลิปเดียวเลยแล้วกันครับ แล้วก็จะมี คันนี้ครับ เป็นลายพื้นๆแล้วก็อีกคันหนึ่งครับ คันนี้ เดี๋ยวดูคันพระเอกนะครับ คันพระเอก นี่ครับ สติกเกอร์ก็จะเกือบทั้งคันนะครับคันนี้ ครับ แต่งหนึ่ง ตาสแกนเนียหล่อ
อ๋อผ่าผ่านี่ออกไปเลย
ครับสแกนเนีย นี่ครับเดี๋ยวให้ดูตรงนี้ครับทีเด็ด ซาวอย่างโหด โหดจัดครับไม่ต้องกลัวพังครับผมนี่เลยเล่นข้างรถเลยครับ เนี่ยสติ๊กเกอร์จะเยอะมากครับคันนี้ เนี่ยครับ เดี๋ยวพาไปชมข้างหน้าบ้างครับ เนี่ยครับจัดหนัก สติ๊กเกอร์อินซีโหดจัดเลยครับ เต็มเต็มคันครับคันนี้ เนี่ยติดต่อได้ที่เบอร์นี้นะครับ โอเคเดี๋ยวพาไปดูข้างหน้ากันมั้ง นี่ครับภายในเดี๋ยวพาขึ้นครับ สวัสดีพิธีด้วยครับนี่ครับพิธี
สวัสดีครับ
เจ้าของรถครับ
ขึ้นได้ขึ้นได้ขึ้นได้
ครับผม นี่ครับห้องคนขับก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวพาดูข้างหน้าก่อนข้างหน้า เต็มเต็มว่าคันเนี้ย นี่เรามาถึงอู่ครับนี่ครับข้างหน้าอย่างสุด ซาวแน่นๆนะไม่ต้องห่วงคันนี้ นี่ครับ ซาวแน่นๆคันนี้ฮะ เดี๋ยวพาชมใกล้ๆนี่ครับ แน่นๆนะครับ ใหญ่มากครับซาวหน้าคันนี้ นี่ครับขุนศึกบางระจัน
เอา เออแต่ยางล้าง
นะครับเดี๋ยวพาดู ลำโพงมีสอง สองฝั่งนะครับลำโพงมีสองฝั่ง นี่ครับภายใน ห้องคนขับ ประมาณนี้ครับ
ไฟพุทธเจเปล่า
<laughs> ได้ครับพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดให้
ครับขอบคุณครับ แล้วตรงนี้ก็เป็น ที่เก็บของทั่วไปครับ นี่ก็จะเป็น เวลารถแอร์ครับจะมีเกือบทุกคันครับช่องตรงนี้จะเป็นเอาเอาไว้พักผ่อน นี่ครับ การคุมระบบเสียงนะครับอยู่ตรงนี้หมดเลย เนี่ยข้างหน้าก็จะประมาณนี้ครับ ครับซาว งานซาวหน้าใหญ่มากครับ ใหญ่จัดเลย นี่แถวกลางก็ใหญ่พอกัน นะครับแถวกลาง ลั่นแน่ๆครับข้างบนก็มีครับข้างบนก็ยังมีอยู่ เนี่ยข้างบนก็ยังมีอยู่นะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูข้างบนกัน เดี๋ยวพาขึ้นไปดูข้างบนกันครับผม นี่ครับมีไฟ อะคริลิกทั่วไปครับ นี่ครับงานวินเทจครับผม ของมันต้องมีครับยุคนี้ งานวินเทจยุคนี้ของมันต้องมีครับ ของมันต้องมี นะครับ ป้ายวินเทจ ตอนนี้ใส่กันเยอะมากครับในวงการ สามศูนย์เราตอนนี้ ถือว่าใส่เยอะมากครับตอนนี้ นี่ครับพาขึ้นมาชมข้างบนนี่ก็จะเป็นโซนบูธดีเจก่อนแล้วกันครับ นี่ครับบูธดีเจ ก็จะนั่ง mix สดๆกันตรงนี้เลยครับ นี่ครับก็จะนั่ง mix สดๆมีที่ควบคุมมีเก้าอี้นั่งครบหมดนะครับตรงนี้ นี่ครับ ฉบับ วี ไอ พี ครับคันนี้ เรียกได้ว่าฉบับ วี ไอ พี ครับ นี่ครับ เลเซอร์ครับมีไฟเทค ระบบเครื่องเสียงลำโพงแน่นๆครับ งาน sound สวยๆงาน บูธดีเจนะครับ นี่ครับ ถ้ากลางคืนจะสวยมากครับคันนี้ นี่ครับงาน sound อลังมาก ออกแนวน่ารักคุกกี้ครับผมคันนี้ ตุ๊กตา นี่ครับ โอเคเดี๋ยวพาชมรอบๆก่อน ก็จะเป็น เบาะนั่งสบายๆครับเบาะหนังนั่งสบายๆนี่ก็ ไฟเทคนะครับ นี่ นี่ เรื่องราวของไฟเทคนะครับถ้าเกิด มาช่วงตอน กลางคืนแล้วเปิดจะสวยกว่านี้ครับคันนี้ นี่เรามาช่วงกลางวันครับ นี่ครับ นี่อย่างเฟี้ยว แอร์เย็นนะครับผมเพราะมีแอร์เต็มคันคันนี้ รถแอร์ฉบับ วี ไอ พี ครับผม นี่ครับ รถแอร์ก็บันเทิงได้นะครับไม่ใช่บันเทิงได้เพราะรถพัดลมนะครับ รถแอร์ก็มีมุมบันเทิงเหมือนกันนะครับนี่ข้างหลัง แบงค์ออดิโอบัสนะครับงาน sound นี่ครับ โชฟานั่ง สบายๆครับ เนี่ยซาวสวยๆ นี่ครับ โดยรอบครับข้างบน ก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวพาไปดูชั้นล่างกันบ้างครับ พาไปชมชั้นล่างกันบ้างเสียดายมากครับมาวันนี้ เพราะว่า ทีมงานอยู่กันน้อยครับไม่ได้ฟังเครื่องเสียงกัน นี่ครับชั้นล่างก็ ประมาณนี้ครับชั้นล่าง นี่ เท่จัด นะครับมุมปาร์ตี้ของชั้นล่างนะครับ ประมาณนี้ครับมุมปาร์ตี้ของชั้นล่าง เนี่ยครับเสน่ห์รถของรถบัสนะครับยุคปัจจุบันนะครับป้ายไฟครับต้องมีครับ ป้ายไฟต้องมีจริงๆครับ เนี่ยครับแล้วนี่ก็เป็นอีกโพรงหนึ่งครับชั้นล่างเหมือนกันปาร์ตี้ได้เหมือนกันครับ นี่ครับมีเครื่องเสียงมี พร้อมทุกอย่างนะครับนี่ครับเดี๋ยวพาชม นะครับข้างบน เนี่ยครับประมาณนี้ครับ ข้างบนมีไฟเหมือนกันนะครับสวยงามเหมือนกันตอนกลางคืนปาร์ตี้ได้เหมือนกันครับช่วงนี้ นี่ครับ ป้ายวินเทจ มันต้องมีจริงๆครับ ของมันต้องมีจริงๆ พาเดินขึ้นข้างบนต่อ
เสียงหน้ารถ เสียงหน้ารถเอาไหม
นี่ครับที่เก็บ power ก็นี่เลย ตามสเต็ปรถบัสครับ จัดเต็มแน่นอนคันนี้พูดได้เลย สวยงามครับคันนี้ จัดว่าแจ๋วครับ สบายๆครับผมเดี๋ยวพาลงข้างล่างกัน พี่ทีขอเป็นเพลงตื้นหน่อยนะพี่เพราะถ้าเป็นเพลงไทยติดลิขสิทธิ์ครับพี่ นี่เดี๋ยวฟังเครื่องเสียงข้างหน้า ลูกพี่ก็จัดให้ครับผม
D J Louis Battle Mix.
D J Louis Battle Mix. Battle Mix. D J Louis Battle Mix. Music.